นี่ทำงี้ ไปงั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันเลยแล้วกันไป
โอเคครับผมไปกันเลยครับ โอเคก็สวัสดีครับผมตอนนี้เราอยู่ในถิ่นของพี่แบงค์อิฟินนิตี้นะครับผมก็
ใช่ครับ ถิ่นสายจวดนะ
ถิ่นสายจวดนะครับวันนี้เราจะพาน้องชมพูมาวิ่งกับบักจวดนะครับใช่ไหมพี่
ใช่บักโน่บักโน่
บักโน่บักโน่โอเคบักโน่นะ
บักโน่ ของแท้เลยคันนี้
ของแท้ของแท้
บอกเลยว่าถือเงินมา2 ล้านนี่มาเสียให้ผมเลยนะ
ก็คือมาอีสานนี่ผมต้องเสีย4 ล้านนะครับ
ใช่
ก็คือแบบว่าอยู่เลี้ยว
แต่ว่าถ้าวันนี้คันนี้ชนะ
ก็
คือผมเสียตังค์นะ
ใช่
ผมอาจจะได้เสียให้เขาแต่ว่าตอนแรกผมได้เงินจากพี่โอมมาแล้วนะโอ้ได้ค่าขับมา 500,000นะ
อ่า โอ้สบายสบายแท้สบายแท้
สบายแล้วโอ้เงินเยอะแล้ว
สองพี่น้องตระกูลหยางนี่เอาผมแล้วนะครับ
<laughs> เอาวิ่งสักกี่รอบ2 ใน 3ไหม
2 ใน 3ก็ได้พี่2 ใน 3
2 ใน 3เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ
โอเคครับผม
นี่อันนี้นี่คือผมบอกกันว่ารถผมเสียเปรียบ
อ่าฮะ
ท่อผมเป็นท่อเดิม
นี่
ท่อเขาเป็นท่อแซดนะครับ
อ่าฮะ
แล้วเขาก็เจาะคอนโซลไล่เบา
ครับ
รถผมไม่ได้เจาะ
เออ
ไม่ได้เจาะเลยแล้วเป็นท่อนี้ด้วย
ชอบพา
แล้ว รถผมเนี่ยลูกเล็กกว่าต้องบอกว่า2 มิลด้วย
2 มิล2 มิล
รถผม
อันนี้64
64
ชัก3ของผม66ชัก3
ใช่ ใช่คาบูเอ็นโปเหมือนกันเนาะ
โอเค ครับครับครับ
โอเคไปเดี๋ยวไปลองกันดีกว่า
แยกนี้นะ
ชนะว่ะ เฮ้ยโอ้เมื่อกี้ผมชนะครับน้องๆเห็นเป้าชัดเจน
เย้ก็คือแบบว่าต้องกลับไปบุรีรัมย์อ่ะครับผม
ชัดเจนอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวไปอีกรอบนึงอีกรอบนึงขออีกรอบขออีกรอบ เมื่อกี้เขายกคันเร่งให้ผมนะครับ ชิวๆอะครับ โอ้รถมีปัญหาว่ะ ขี่ไม่ได้เลยรถไม่ได้สตาร์ทนานอ่ะแบบขี่แล้วแบบมันเป็นแบบมันวูบๆอะครับแบบ โคตรเซ็งเลยเสียตังค์เลยครับน้องๆวันนี้ก็2 ล้านอ่ะโอ้แมง
รถนานแล้ว
เออ
รถไอ้ก้านดำหมดแล้ว
ใช่
ของพี่แบงค์นะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งรถของผมเนี่ยคือไล่เบากว่าของพี่แบงค์เขาเต็มกว่าและอีกอย่างทรงมันไม่ใช่ได้
อืม ใช่อันนี้มันรถขี่เล่น
ใช่ มีโอจะได้กว่าถ้าแว้นอ่ะนะครับแล้วก็ลูกเล็กกว่าด้วย
ใช่ ใช่ นั่นแหละ
ท่อก็อั้น
ทุกอย่างเลยต้องบอกว่าทุกอย่างเลย
ทุกอย่างเลยทุกอย่างเลย
ก็
ได้เปรียบแค่ข้อเดียวคือน้ำหนัก
คือเอาง่ายๆคือวันนี้กูเสียตังค์แล้วแหละถ้าพูดตรงๆ2 ล้านบาท
ถูกต้องนะถูกต้อง
เดี๋ยวจะไปกดเงินสดให้นะโอ้แม่งเซ็ง
ก็อยู่แล้วนะก็อยู่แล้ว
เสียใจว่ะ แต่ว่าไม่เป็นไรก็วันนี้ไหนๆน้องมาแล้วก็ให้เงินไปกินขนมอะไรอย่างเงี้ย
ครับ โอ้ยขอบคุณมากครับผม
ก็เหลือๆกันนะครับเงินเดือนก็รู้อยู่
ผู้หญิงต้องติดต่อไหมฮะ
จะเอาไหมล่ะ
อ๋อ
<laughs> ได้นะตีเมืองขอนแก่นได้นะ
บ่เอานะ
โอ้เมียด่าแล้วเมียด่า
โอ้ยผมนอนนอกบ้านไม่ได้นะ ต้องบินกลับไปนอนที่เชียงราย
<laughs> ก็สุดยอดมากโอ้แต่ว่าได้เจอน้องชมพูก็
ครับ ครับ
ต้องบอกว่า
เป็นไงบ้างพี่
ผมรู้สึกดีมากเพราะว่าคือเอาง่ายๆว่า น้อยคนที่จะขี่รถมาหากันไกลขนาดนี้
โอ้
แล้วก็บรรทุกรถมาด้วยก็เลยแบบ
ครับ
ช่องเบลอีกือนี่สุดยอดต้องบอกว่าสุดยอดเลย
ขอบคุณมากครับ
สุดยอดจริงแล้วก็มาหาพี่โอมด้วยเนาะ
มาทุก
หาพี่โอมเสร็จปั๊บมาหาผมต่อเลย
ครับ
โอ้ดีใจหลายว่ะเดี๋ยวเลี้ยงหลีวันนี้
ไม่
โอ้ไม่เอาไม่เอา
เอาเดี๋ยวต้องเดินทางต่อ
แต่ว่าสู้ไม่ได้จริงร
ครับ ครับครับ
ถผมมัน2 ปีแล้ว
ครับ
น้ำหนักด้วยลูกเลิกท่อหลวมหมดแล้ว
รวมหมดแล้วอันนี้
ใช่คือ
ผมไล่มาเฉพาะเลยเฉพาะทางแว้นเลย
อันนี้ฟังในรู้เลยนะสตาร์ทเครื่องนี่ดังคักคักคักเหมือนขั้วในมะขามนะมันจะพังแล้วน้องๆก็รู้กันอยู่แล้วคันนี้มันโอ้โหไม่ไหวไม่ไหว
ใช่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 นานแล้วนานแล้วนะครับ
ใช่ นี่ก็2 อาทิตย์เพิ่งมาสตาร์ทแต่ก็ขอบคุณมากไปกอดน้องหน่อย
ครับ โอ้ย
โอ้สุดยอดจริง
ผมว่าผมคิดถึงพวกพี่ๆแน่นอนเลย
ๆมานี่แล้วติดใจเด้
ติดใจติดใจสนุกสนุกที่นู่นมันไม่มี
ติดใจชอบให้ เนาะเป็นกันเองแหละ
ใช่ ครับเป็นกันเอง
พี่ก็สบายๆ
ครับ
ไปเดี๋ยวเราไปเจอกันอยู่บ้านเลยแล้วกัน
ไปครับผม
ไป เสียเงินนะครับน้องๆ2 ล้าน แม่เอาตังค์มา2 ล้าน ได้พี่โอมมา500,000เท่ากับว่า คือผมแล้วอ่ะผมเสียเท่ากับเสีย1.5 ล้าน
ถูกต้อง
เพราะว่าคุณเสียพี่โอม2 ล้านพี่โอมจ้างผมขับ500,000
ถูกต้องครับ
บาท
อ่า
ก็ต้องบอกเลยว่า กูน่าจะได้ขายบ้านแหละ ดูแล้ว แต่ไม่เป็นไรเศษเงินให้น้องมันไปกินขนม
โอ้โห
ชิลอยู่แล้ว
ได้ครับได้ฮะ
แต่ว่ายอมรับว่าแรงนะครับรถคันนี้แรงนะ
แรงนะแรงนะ
แรงจัดเลย แดกกูตั้งแต่ออกตัวคิดเอาอย่างนี้ดีกว่า แต่ว่าน้ำหนักต่างกันคนละเรื่องอยู่แล้ว
เออ ครับครับน่าต่างกัน ก็คือแบบว่าผมก็จริงๆก็ไม่ได้อยากจะกินนะแต่แบบว่าตอนอยู่บุรีรัมย์เขาก็กินผมไปหมดแล้วอะครับทุกคนก็คือแบบ <sighs> แล้วพี่ต้องใช้เงินเดินทางอีกไปเชียงรายอีกมากรุงเทพอีกแล้วลงใต้อีกพี่ต้องใช้เยอะพี่ก็ต้องแอบกินนะก็คือแบบว่าเราอยู่บุรีรัมย์เราต้อง
รู้แล้ว อืม อืม อืม
save กำลังเครื่องไว้อะแต่แบบมาอยู่ตรงนี้คือพี่เขามีคนเดียวเราก็ต้องลุมอะครับ
อืม ไม่น่าแอบหรอกแบบนี้เขาเรียกแดกกูเลยแหละ มึงเอาบ้านกูไปด้วยไหม เอารถกูไปเถอะนี่เอสพันเอากลับไปเลยเอากลับไปเลยไหมล่ะ
ผมไม่เอาอ่ะพี่
มึงทำไม
ไม่เอาเลย
ไม่เอาเลยเหรอ
ครับ
กุญแจนี่ดอกละหมื่นเลยนะ
ฮะ
เรื่องจริง
ฮัลโหลพ่อ
อ๋อ
พ่ออ๋อพ่อไม่ได้ยินโอเค
เอาละครับไปกลับเลยนะ
ครับผม
ไม่ปิดฝาท้ายเหรอ อ้าวบักชมพูกูเอากลับบ้านแล้วเนี่ย โอเคครับก็ต้องบอกว่าวันนี้เสียตังค์ไปเรียบร้อยแล้วแต่ว่าพี่เบลเขานิสัยดีมากนะครับก็ถ้าใครที่ดูพี่เบลก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พี่เบลนะ ก็ พี่เบลมาหาผมอ่ะจากถ้าว่าจากนู่นมานี่กี่โล
โอ้
เป็นพัน
พันกว่าพี่
เป็นพัน
จากบ้านผมมาที่บุรีรัมย์1,100แล้ว
มาบ้านผมอีกเป็น1,300
ประมาณนั้น
มีใครที่จะขี่รถมาหากันขนาดนี้ ถามว่าผมไปหามันไหมไม่ไป ไป เดี๋ยวไป
อนาคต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 
นั่นแหละ ก็ประมาณนั้นก็ โอ้มีความสุขแหละจริงๆอยากพาขึ้นไปดูบนห้องนะว่า
อ๋อ
ห้องนอนเป็นยังไง
ครับ
แต่ว่าเน่าเพราะเขามาล้างแอร์
อ๋อ
ยังไม่ได้จัด
โอเค
เละเทะ
โอเค
ประมาณนั้นก็ไม่ได้เอาหมวกมาไม่ได้ขับดูฟิล
ไม่เป็นไรครับพี่แค่ได้จับผมโอเคละแค่ได้จับก็มีความสุขแล้วพี่
โอเคนะ โอเค ไปเถอะ
อืม
เกะกะบ้านกูนานแล้ว เอาเงินกูไม่พอยังจะนั่งนี่ซื้อน้ำโค้กเลี้ยงด้วยนะนี่
โอ้
สุดจริงเอาไหนไปกินน้ำโค้กโชว์เขาหน่อย
ชิวชิว ชิวหน่อยอันนี้บ้านใครนะฮะบ้านพี่แบงค์โอ้ตายแล้วบ้านพี่แบงค์ โอ้สบายเย็นดีเปิดพัดลมไหมเปิดพัดลมเปิดพัดลมหน่อย เอาเดี๋ยวเอาน้ำให้พี่แกหน่อยอ่ะพี่ครับ
ได้ครับ อันนี้เอาตีนจุ่มมาเลยยัง
<laughs> ไม่มีไม่มี
อันนี้กินยัง
กินแล้วกินแล้ว
เมื่อกี้ผมเอาตีนจุ่มลงไปในน้ำครับ ก่อนที่จะให้มันกิน เรื่องจริง เรื่องจริง
ใช่เหรอ
ที่ทำอย่างนี้นี่ทำอย่างนี้ เนี่ยแล้วก็ไปกิน เรื่องจริงเรื่องจริง โดนแล้ว
กูโดนแล้ว
นี่แหละแลกกับเงิน 1.5 ล้าน
โอ้
เป็นไง
แท่บ่
แท้เลย
ปาดตัว
แท้
น้ำตาไหลเรา
แท้แท้เลย
เอาตีนจุ่มเหรอ
ตีนจุ่มเลย
กูโดนแล้วเวรกรรม
ไปโอเคครับจบคลิปยัง
โอ้สมควรจบเลย
เอากินให้หมด
ล้างคอดีกว่า
อันนี้ก็จุ่มเมื่อกี้นี่ทำงี้
เอา เอ้ยเอาน้ำมาหน่อย
อันนี้หยอกเป็นการแสดงหยอกมันไม่ได้จุ่มไม่ได้จุ่ม
อ๋อจริงเหรอจริงเหรออ๋อโหตายแล้วน้ำตาไหลจริงเลยเนี่ย
ไม่แต่ว่าเล่นให้เหมือนจริงไงก็เลยต้องบอกมันอย่างนั้นก่อนไงแต่ว่าอันนี้กูจุ่มเมื่อกี้จริงๆ
โอ้
แล้วกูก็แดกแล้วด้วยนี่เปียกเลย
เอา
ถ้าทุนนะแต่ว่ากินได้ไม่เป็นไรมันเป็นการแสดง
กูตาย
แม่งโปรตีนสูง โอเคครับ
โอเค
เราจะมาปิดคลิปด้วยการยกหมดแก้วนะครับ
ได้ครับผม
รู้อยู่แล้วว่าน้ำตีนนะ
จริงไหมพี่
จริง มายกหมดแก้ว
ถ้าไม่รู้ว่าเป็นน้ำตีนมันจะไม่รู้สึก
ใช่
แต่พอรู้สึก
อันนี้น้ำตีนจริงน้ำตีนจริง โดนแล้ว มาที่นี่ต้องโดนโอเคครับสำหรับใครที่ชอบคลิปของพี่ Belleiki ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปนี้ขอ10,000 ไลค์นะครับ
โอ้
ขอ10,000 ไลค์เลยเพราะว่ากูเสียเงิน2
ย
ล้าน1.5 ล้านนะ1.5 ล้านกูเสียเงิน1.5 ล้านวันนี้ขอโอเคครับก็ ต้องลาไปก่อนอ่ะปิดคลิปกับน้องๆแล้วกันกูไปแล้วกูไม่ไหวแล้ว
ขอบคุณมากครับผม
ไปกดตังค์ให้มึงก่อน
เศร้า เศร้าโดนน้องชมพูแดก โอเคก็ต้องขอบคุณพี่แบงค์มากๆนะครับผมมาปิดคลิปกันดีกว่านะฮะ ขอบคุณบักหลามด้วยนะครับที่ให้ผมขับนะฮะจริงๆนะผมพูดจริงๆนะว่าคันนี้คือเป็นรถในฝันจริงๆและถ้าอนาคตมีตังค์ยังไงผมก็ต้องออกแบบนี้อยู่แล้วคือชอบรูปทรงดีไซน์หลายๆอย่างอย่างที่ผมเคยบอกตลอดว่าคันนี้คือความฝันของผมจริงๆฮะ ก็ดีใจมากๆครับที่มาเจอพวกพี่โอมพี่เลพี่แบงค์นะครับก็คือสนุกมากแล้วเดี๋ยวเราจะต้องเดินทางไป ที่วานอนที่วาดนะครับไปหาพี่ไมค์สกลนครนะครับผมก็ไปกินข้าวบ้านแกไปหาแกไปเยี่ยมแกนะครับก็ จะเป็นยังไงกับการเดินทางในครั้งนี้นะครับหนีออกบ้านเนาะใช่ไหม <laughs> โอเคต้องขอบคุณมากๆขอบคุณพี่แบงค์ครับผมขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
<laughs> ทิ้งโคตรเร็วเลยทิ้งโคตรเร็วเลย
เด็กมันด่ามาจริงดิ
มันเป็นการแสดงเป็นการแสดง
บอก มึงสูบยาแล้วบอกจวดกูเลิกติดตามมึงนะเอา
โอเคขอบคุณมากครับผมสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ ไปยกรถ
ได้ยก